ทุกคนวันนี้อยู่กับ ช่องมาคาเหมือนเดิมนะวันนี้อยู่กับ เกมที่ชื่อว่า อาร์ โอ วี วันนี้อยู่กับ ตัวละครนาคอสแต่ทุกคนวันนี้ก็จะมาเล่นให้ชนะกันแต่ถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไรหรอกก็จะก็จะลงอยู่ดี วันนี้เราจะมาเล่นนาคอสนะเพราะว่าผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะก็ถ้าใครว่าใครแบบว่าสเต็ปถูกก็แนะนำมาได้เลย เอา ดีไปไหน ก็จะมีโซโล่ คู่ศัตรูไป carry ไปไปอยู่เลยนะ โอ้ยดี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  เอ๊ะ มีมีซับสองตัว วัดเตะว่าอะไรกันเนี่ยเขาเรียกอะไรกันครับเนี่ยมีซับสองตัวนะครับเนี่ย แล้ว carry ฝั่งนู้นก็เออ อยู่เลนกลาง ว้าวผมเพิ่งเคยเห็น ที่เป็น carry ที่ถือธนูและอยู่เลนกลางได้เลยก็ โอ้ยฝั่งนู้นหัวร้อนจริงเลย เทลเลี้ยงนะเทลไม่ยิงอะไรกับผม ผมไม่ตายหรอก ชาติหน้าก็ไม่ตายทุกคนเราต้องหนีไม่ไหวแล้วก็เถอะ มาเลยทุกคนมาเลย มา ตาฟ้าไทย มาเลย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  อย่านะซื้อซื้อนะ คนเราจะตัดไปเลยครับแป๊บรอก่อนนะครับ มาครับทุกคนตอนนี้ยังไม่ได้สักคิวหนึ่งเลยนะเนี่ย ว่ายังไงอ่ะ พอเราเข้าไปสามคนเราผมไม่รู้เรื่อง เข้าตอนไหน ตอนไหนเนี่ย คนเขาทิ้งผมหมดเลย ไม่จริง ผมไม่อยากทิ้ง ผมฟาร์มอยู่ไง ต้องแกล้งหน่อยคือผมแกล้งหลายเลยนะแต่เขาไม่ได้ค่ะใช่ งั้นตัดไปฟาร์มอยู่ไม่คนจะไม่ต้องเบื่อไงฟาร์ม โอ้ฟาร์มอยู่ได้เป็นอะไรเปล่าวะ เออเริ่มมาเขาก็เห็นมึงฟาร์ม โอเค เนี่ย carry ฝั่งมันมีสามคนเลย เขาเรียกอะไรเนี่ย carry ของมันมีทั้งสามคน คือโอ้ยสามคนคือสามคนเนี่ย นี่อยากทำให้
Retreat! Attack!
แทงนะ
An enemy has been defeated.
เราตายเฮ้ยไม่ทันตี
Have been defeated.
นี่มีผู้ชายนะอันนี้คือผู้ชายแล้วเนี่ย
Ultimate.
แทงถอยก่อนเอาตายตายคู่เอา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 แทงมือเอาทำไงดีเอาเอาเอาทำไงดีเนี่ย โอ้ยทำไงดีทำไงดีจะหนียังไง เริ่มมาก็ แย่แล้วอ่ะ
An ally has been defeated.
มาคอสต้องมีเงินนะถ้าไม่มีเงินก็ แตกเลย ตัวมันบางด้วย ตัวมันแบบ ซัพพอร์ตตีเข้าเรียกซัพพอร์ตฆ่าได้เลย อืมบางอะไรวะน่ะ โอ้ยบางไปไหน บางไปไหนฮะบางไปไหน ฝั่งคาเฟนี่ฝั่งนู้นก็มีคาเฟนี่ What the hell
An enemy has been defeated.
ตีนี่ไม่ได้ฆ่าตลอดเวลา น่าเบื่อค่ะ
Your tower has been destroyed.
โอ้คนมีแต่แอสซิส โดนล้าอีกแล้ว
Enemy has been defeated.
เออความผิดตรงหัวตาย คนที่เขาจะไม่ถ้าไม่มีความผิดความผิดเขาบอกเลยว่าไม่รอด อืมเดี๋ยวเราฟาร์มบับปูนะ นี่เรามีบับปูอยู่แล้วนี่หว่าเออค่อยไปตีก็ได้ ได้มาจากลิงน้อยโอ้ยลิง ลิงเอาบัฟมาแจก ลองตีดูดิ อืมไม่จริง ผมก็แค่ มันเร็วดิ ผมก็บอกว่า จะฝากทำไมเนี่ย มันทำไมแล้วทำไมผมไม่จะปูผมมีปูอยู่แล้วปูมาจากไหน ส่วนนะคะพี่นี่ฝั่งเราหรือฝั่งมันวะเนี่ย เอาเข้าเอา
You have defeated an enemy.
ตายเลยตายตายตาย
Enemy ultimate. An enemy has been defeated.
มา
Double kill.
มันเอาว่ะเอาว่ะ ไม่เอาของได้อย่างนี้นะป่าเรามันต้องละ ขโมยของของมันมันมัน ขโมยมึงขโมยไม่เลิกโอ้ย คนเราเป็นคนที่โคตร
Shut down.
เพื่อจะรอดหรอว่าแมน
Your tower has been destroyed.
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีเป็นไรเป็นได้ทำให้เขาเสียเลยอ่าเขาคิดว่าเขาเปิด
Your tower has been destroyed.
มัน เอาอ่ะมันรู้ดีว่าต้องมันต้องเปิดเอาไว้นะ
Your team has destroyed a tower. Bloodbath.
เกือบเข้าไปเลย ถอยมาก่อนตีมันเข้าไปลึกเกินไปอ่ะ ไม่ไม่โดนเลย มันไม่ได้ ไม่กล้ามันหนี ไม่กล้า มันคงจะสายครูตัวตีเพื่อนตัวเองไม่ได้ อ๋อคาเฟนี่เอาตาย
Bloodbath.
ทีหนึ่ง
Dominating. Onslaught.
โอ้โห ไม่
Shut down.
โดนอันติคาเฟนี่สาใส่หนึ่งอะทุกคน
Enemy double kill.
นี่เมื่อกี้ตั้งใจเล่นมากเล ย
Your team has destroyed a tower.
โดนอันติคาเฟนี่สาใส่ตายอะไรกันเนี่ย ตั้งใจเล่น มากเลยอะ
Your team has destroyed a tower.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคน มันไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าข้าน่ะ อะไรวะ เคยโทษแท้มันได้มาไหนกันที่จนกว่าไออาร์ตมันไม่เคยตายเลยอะ
Has been defeated.
แอซิสแม่งก็มีแค่ห้าเลย อืม ผมดูกับป่าฝั่งนู้นโอเค เงิน carry ฝั่งนู้นโอ้โหเงิน carry ฝั่งนู้นนำเงิน carry ฝั่งเราไปแล้ว
Keep an eye on Abyssal Dragon. Rally! Abyssal Dragon is under attack.
รับเอ้ยรับแล้ว
Kratos has been defeated.
เฮ้ย
Double kill.
เดี๋ยวนะเออแล้ว
So
เป็น
easily.
ไอ้เหี้ยมันเกิดอะไรขึ้นมาเมื่อกี้
Kill.
เหนื่อยทุกคนกูไปปั๊มเลือดเลยครึ่งหลอด
Shut down.
คือแบบโคตรงงอ่ะ มันพกเลือดเลยครึ่งหลอดอะไรวะ
Your team has destroyed a tower.
กดอันตีกดอันตีไม่ติดอีกเอ้าเกมโชคร้ายมากเลยอะ โชคร้ายมากเลยคือพุ่งไปแล้วกดอันตีไม่ติดอะคือนาคอสแบบ มึงเป็นเอาทำไมมันเป็นโลมแต่ว่ามันรวยมาก ทำเป็นโลมกันไม่เราเนี่ยนะ มันเอาไว้เนี่ยมันอยู่เลนแอมสเตอร์ดัมก่อน อยู่เลนนะฉันจะเป็นแทงที่อยู่ ไอ้ที่อยู่เลนน้ำไม่ได้เลยอ๋อ ไอ้ดูนี่ก็ฟังอะไรนะ มันพามาอยู่แล้ว
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
เอาคือไม่สีตามไปเลยมันก็ต้องกดเช็คเลยนะสิ
You have been defeated. Your team has destroyed a tower.
ว่ามันว่ามันเรื่องเขาคือ คือเลดทีนะคอมันก็ไม่ได้โหดมาก มาดูไอ้แครี่แม่งไล่จับไป
An enemy has been defeated.
เฮ้ยตอน นี้แรงมาก หรือไอ้นี่คือจะหาย มันโหดมันโหดมากเลย มันมันก็ไม่ใช่แทงอะ
Your tower has been destroyed.
เลื่อนมันมันมัน มันหมื่นเลย เกาะมันโอ้โหเป็นพัน แบบมันไม่ได้แทง
An enemy has been defeated.
ไม่ได้ support โอ้โห มี damage ด้วยแต่ว่ามันโหดนะ
Your team has destroyed a tower.
ที่ที่เขาพก damage มา เขาไม่พกนะ โอ้โห พอเคเน่พอเคเน่
Tower has been destroyed.
คิดจะทำอะไร ไม่ถูก
Shut down. An ally has been defeated.
เฮ้ยมาดิ โอ้โหเล่นอะไรกันอ่ะ จาก โอ้โห หัวร้อนแล้วอย่าหัวร้อนผมหัวร้อนผมไม่หัวร้อนแล้ว
An enemy has been defeated.
โอ้ยโอ้ยเกมชาติหน้าก็คงไม่ได้จบแล้ว ขอจบไปแค่นี้ก่อนได้ไหมทุกคน
Dominating.
ชาติหน้าไม่ได้จบอยู่แล้ว
Double kill.
อืม ชาตินี้ขอเล่นเฉย มาดิไงก็มาดิครับ
Destroyed.
มาดิ อือหือโชคร้ายจริงเลย บ๊ายบายครับทุกคนคลิปนี้ก็จบแค่นี้เพราะว่าชนะอยู่แล้วบ๊ายบายค่ะ
An enemy has been defeated.